การปรากฏตัวของพลายทองคำ เป็นครั้งแรก ในรอบปี ซึ่งพลายทองคำมักจะปรากฏตัวในช่วงเวลานี้ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ในคราวที่พลายทองคำ ซนกับพลายงาทองก็เป็นช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ในช่วงนั้นทั้งคู่ตกมัน พลายทองคำหายไปหลายปีครับ หลังจากที่งาหักจากการต่อสู้ เพิ่งปรากฏตัวในปีที่แล้วนี่เอง ปรากฏตัวในวันที่เคย ซนกับพลายงาทอง ไม่กี่วันก็เดินกลับเข้าไปในป่า เป็นช่วงเวลาเดียวกันก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ และเมื่อเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน พลายทองคำก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งครับ นี่คือ พลายทองคำ ที่มีความสง่างาม คล้ายๆกับพลายงาทอง และ ล่ำลือกันว่า เป็นสองพี่น้อง จึงมีชื่อพ้องกันว่า พลายงาทองและพลายทองคำ แต่ก่อนนี้เห็นทั้งคู่นี่แทบจะแยกไม่ออกนะครับ ก็มาดูที่บริเวณใบหูครับ พลาย ทองคำนี้ใบหูจะไม่ฉีกเหมือนพลายงาทองนะครับ ตอนนี้ก็แยกง่ายแล้วนะครับ เพราะพลายทองคำมีงาอยู่ หนึ่งข้างครับ ส่วนพลาย งาทองนั้นงาหายไปหมดแล้วนะครับ แต่ความสง่างามของทั้งคู่ ไม่ได้ลดลงไปครับ พลายทองคำนี้ มีบุคลิกที่ค่อนข้างดุดันนะครับนี่ครับ สังเกตท่วงท่าการเดินนี่ ไม่เกรงใจใครจริงๆครับ แต่ก็ไม่มีพฤติกรรมที่ ทำลายทรัพย์สิน หรือวิ่งไล่นักท่องเที่ยวนะครับ ดุดันแบบนี้ก็ต่างกับพี่โย่พอสมควรครับ พี่โย่กับไทเกอร์ดุดันจริงครับ มีวิ่งไล่นะครับ แต่สำหรับพลาย ทองคำก็จะหยุดยืนแบบนี้นะครับ นิ่งๆนะครับ FC ก็เยอะพอสมควรดูการตกมันของพลายทองคำครับ ขา หน้านะครับ ไหลเยิ้มเลยครับ ก็เดินวนเวียนอยู่บริเวณฝั่งน้ำตกเหวนรกนะครับ บริเวณนั้นก็จะมีโขลงช้าง หากินอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็เดินวนเวียนตามหาพังสาวครับ ตกมันหนักมากครับช่วงนี้ ตัวใหญ่ล่ำเลยนะครับ นานๆทีจะได้เห็นสักทีครับ คราวที่แล้วก็อยู่ไม่นานนะครับ คราวนี้ก็หวังว่าจะได้ชมภาพสวยๆของพลายทองคำและก็อยู่กันนานๆครับ หลังจากที่พลายงาทองนั้นข่าวว่า กลับไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้ว มารับชมเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ปีที่แล้วนะครับ นี่คือช่วงเวลาเดียวกัน พลายทองคำปรากฏตัวในจุดที่เคยต่อสู้กับพลายงาทอง จุดนี้เลยนะครับที่ทั้งสองคน สู้กันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างได้รับบาดเจ็บครับ เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากต่อสู้กันก็ปีที่แล้วนะครับ กลับมายังจุดที่ต่อสู้กันแล้วก็เดินวนเวียนอยู่สักพักหนึ่ง ไม่กี่วันก็เดินกลับครับ ทุกคนต่างก็เป็นห่วงว่าพลายทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่ได้เห็นพลายทองคำในปีที่แล้วก็สบายใจกันครับ นี่ครับไม่เคยทำลายทรัพย์สินนะครับ ก็จะเดินหลบในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าทางดุดัน เป็นช้างป่าที่สง่างามอีกตัวหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ